เดี๋ยวคุณลุงตัดปลายแหลมให้ครับผมมาดอกนี้เหรอ คร
อ๋อั
บ
น้ำตาล
ครับผม สั่งทอนด้วยครับ
เอาตังทอนด้วย
ตังทอนด้วยลูก
ไม่เอาดอกไม้เหรออีฟไม่เอาลิงเหมือนหนูเหรอ
ฮะก็สองอันเลย
มันมีหลายตัวนะ
เฮ้ยไอ้ลิงตกปลาด้วย
มีลิงตกปลาด้วย
คนตกปลา
หนูก็อยากได้นะแต่ว่าหนูกลัวฟันผุ
<laughs> นี่
นี่มีช้างด้วยนะอีฟ
มีคน
เอา มีกระต่ายด้วย
มีคนตกปลา
ขอบคุณครับ
อยากได้กระต่าย
เอา
เปลี่ยนได้ครับผม
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เอาอะไร เปลี่ยนเอาอะไร
เปลี่ยนเป็นอะไรคะ
เปลี่ยนเป็น
นี่มีช้างด้วย
เอาคืนลุง
เปลี่ยนเป็นกระต่าย
ครับเอามาให้ลุงตัดปลายแหลมด้วย
โอเค
โอ้ยไหน
มีนกด้วยนี่มีนกแก้ว
ใช่
ครับ
ยี่มีนกอันนี้ด้วยอ่ะ นกมะนาวอ่ะ
กระต่าย
มีนกมะนาวด้วย
ขอบคุณคร
ไหนัดูซิเอาอะไรมาคะ
บ
กระต่ายน่ารัก
ลูกกระต่ายเหรอคะไหน
ไปจ้ะ
เดี๋ยวแกะให้ดู
ย่างไป ไป
โอเคทำมาแจกข้าวครับผม
ปู่กินตั้งแต่เล็กๆแล้ว ปู่กับย่ารู้จักตั้งแต่เล็กๆชอบอยู่แถวเนี้ย สืบทอดกันมาเรื่อยๆนะครับ
นี่คุณลุง
ครับใช่ครับพ่อผมทำกับผมประมาณเรียนอยู่ปสองมั้งครับ
นั่นนะ
<laughs> ไปมาก็
สืบทอดมากัน
มาทำเหมือนเดิมแต่ก่อนก็ไม่เอาหรอก
ใช่ ไหมล่ะ
ไปเอามาก็มาทำ
มาไอ้เคเคปะ
ครับ พี่ชายก็ขายอยู่ กับตลาดน้ำดอนหวายครับ
อ๋อโอเคเลย
ครับผม
ดีนะครับว่ายังได้สืบทอดพ่อมา
ครับ
ทำดอก
ซึ่งมันเป็นรายได้ที่ที่เราจะ
ทำดอกไม้
คนอื่นไม่ค่อยเป็นแล้ว
ดอกไม้แบบ
เนี่ยอีดูนี่นะ เป็นแบบแซลูกเขาเรียกแบบแซ
แบบดอกกุหลาบ แบบไหนก็ได้
นี่นี่ไดโนเสาร์
ซื้อจะหมดแล้ว
ไดโนเสาร์
ครับ
ตอนนี้ขายตัวแล้วเท่าไหร่ตอนนี้
ยี่สิบบาทครับผม
ปลาโลมา มีนกแก้ว
นะเนี่ยดูอีฟดูนะ
โอ้
เขาแต่งปึ๊บปั๊บในใส่ปึ๊บเข้าไป
อร่อยไหมคะอีฟไหนมา
หนูขาดค่ะ
โอเค ไป
อร่อยไหมคะ
เข้าไปดูไกลกัน
กัดหมูไปแล้วค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
ตาย